ดี่น้องมือดีกกัปตันกามาบัตรนักขั้มพี่น้องเงินสองทอนพี่น้องเลยกัปตันกาสิมาไป่ามามอบเงินพี่น้องกัปตันทำบุญเนาะพี่น,อน้องเนาะกัปตันทำบุญสนับสนุนกีฬาเออมอบเงินสนับสนุนสางฮวงเฮียนพี่น้องสามเพียนใหม่เพิ่งเปิดเป็นฮวงเฮียนมสองนะพี่น้องเนาะมสอน,นาคขักัปตันกาสิมามอบให้ทางไหนเสียวอนเพลินพี่น้องแล้วก็ทางนายคู่อาจารย์ฮวงเฮียนบ้านนาคขั เมือนสองคอน <irts> แข็งสวัสดเขตพี่น้องแ้วทางอาจารย์เ่็นอยูอ่อันนี้การขึ้นยอดขึ้นยอดขึนอิมีล้างใหม่เนาะล้างใหม่อันนี้เป็นเป็นเห็ดใหม่พี่น้องซึ่งจะเป็นสปูซอนอะเรป่ะจ๊ะเนาะ ย่ททอฉนาเือแงเข้าวยันดอา้านายวอนก่อนแป๊บนึงพี่ต้อเสียกีฬาวันี้นะผู้ากีฬาบ้าน้ำม้นะพี่น้อมผู้ากีฬาบ้าน้ำมงขากบ้านบ้านบ้าน้ำมงูบ้านบ้าน้ำมจืดุ่เนาะตา เจอแล้วนะ่าฝุตภาคกีฬาบานจนจบเลย <c oughs> จนจบเลยเนาะพี่น้องอถือว่ามาสวยพี่มาชวยทางนี้อีกนาะไเนาะไปแล้ว นี่นาไรกันฮะนาไรก็เป็นสมทดสมทดเป็นย่งไงางเยนเนาะสมโทดสารขางยนมอไปตันวอบไปแบบน้รทำเดือ่น้องเลือเ่วยเลยเนาะกระดี่งดีใจเนาะสาหรับผู้หลักผู้เจ้าีน้ากระเทียมให้กับเขาให้น่องหรือว่าหมูปูมีแห้งเนาะตัมียังที่จะตอบแทนเลย จะได้เข <łość> ้าไทยนะ่โอ <s> ้ย YouTube ไปไกลๆโดยเ็สูงๆไอ้เมื่อใจจะคลองโรงงานน้ำดื่มนอกมือนะครับตั้งไ่ถ่ายกับวิวขึ้นเป็นหมื่นวิวพี่น้องเจะคล้องโรงงานน้ำดื่มแสงค่ำพี่น้องนี่แหละไอ้วอนเนาะตั้งก็ดีใจร้ายเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง มอบเงินสามหุงเยียนพี่น้องให้เด็กที่ว่าส้วนรุ่นใหม่ได้ทำที่เยียนกันเนาะเนาะเดี๋ยวมไปส้นไปเฮี่ยนหมูเฮาไปกินเบียร์คือเก่าแหไรพี่น้องจวดสายจวดเนาะไปเยอะสายจวดพี่น้องไปกินคือเก่าสายจวดคือเก่าเนาะ ผู้ช่าเมากะว่าพถ่ายผู้ช่าพี่น้องเป็นยังฮะบ่เป็นยังเออไปถ่ายโอ้บ่าวเท่ากับถ่ายเอาแต่ทางขางเย้ากับขื่นไปเฮือนหมูฮะผัวเลเนาะเฮือนสมทรายพี่น้องอาพึ่งถ้าสมเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละเป็นโรงเรียนใหม่หงเรียนใหม่เนาะพี่น้องกำลังสร้างกำลังสร้างเราเสียดมอปลายพี่น้องเสียดมอปลายเสียดมอปลายมีแต่หม้อต้นเนาะมีมอต้นแล้วเพิ่มเสียดมอปลายนะพี่น้องเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา กัปตันก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบเงินถึงมันชีหน่อยก็ไม่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สางหุงเฮียนเนาะพี่น้องเนาะคนละหน่อยมมนกับสมถูกกันมมนกับเป็นอันไลา์เนาะพี่น้องเนาะกัปตันก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่มอบเงินสางหุงเฮียนให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่ได้ศึกษาหำเฮียนกันพี่น้องกัปตันก็ดีใจหลายพี่น้องแลวก็ขอขอบขอคุณด้วยทางสหรัฐอเมริกาเนาะที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนสองของกัปตันเนาะพี่น้องเนะ ขอขอบคุณเลยหลายๆเด้อขอบคุณเลอร์ไอ้สมบัติคนลำรวยลำรวยเนาะทำตากาสิขึ้นไปเลื่อนหมู่พนแรกพี่น้องไปตามมามาคุณแจโรดเปิดไปเลยปะปีธีพลดพี่น้องหลังจากเขาขึ้นมาหลังจากเขาไปมอบเงินสางหงเฮีนแล้วกันเขาขึ้นมาเมื่อกี้เลื่อนเลื่อนหมู่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้เลื่อนหมู่เลื่อนมอไซค์พี่น้อง เออเจ้าของเฮือนสายส,ายสาย่ถ่ายมึงลงซอกเลยมึงเข่ามึงเบิร์นเลยมึงถือมีดตัดนะ <c oughs> เฮ้ยบรรดาเนาะพี่น้องไงบ้านนาพวกนะครับมาเอาพี่น้องเมืองเมืองเมืองสองคอนเนาะเมืองตีดกันพี่น้อง <c oughs> ไอออกอกอกซอกหยกแต่หยกแต่หน้า,นาเนาะหยกแต่เบ,บียร์ <c oughs> ไหวก็จะมาแหละตัวไอ้ไม่เขาเห็นกินอยู่เลื่อนเบาแดงกับมาหนักแบบผูกแขนลงดีโตมาต่อมาต่ออยู่เลื่อนในมาต่อยเลื่อนหมู่เนาะมอไซน์เนี่ยมามามาบุญบัตนะครับพี่น้องจัดไป หยกตลอดเจ้ซ่องบอกบกับตันคือพี่จะกินเบียแทบไปะเ้ากระมูภาก,กินเราก็กินน้ำหมูตัวพี่นอ้องเออี่เจ้าเขาไปเบิรงโลดเนี่ยบอกเขาแล้ บรรยากาศสั่งซันครับหมูก็พวกมาพี่น้องเนาะมีเบาเทินมาแนมพี่น้องมากับต้องทรายมาเนี่ยเบาเทิน,นจะลุ่มจะคลิปเลยมือเนอ่ยนบะ่หูเนาะคลิปเดียวบ่ตันลงสอง,งคำคลิปเรอือ

ขนมมุกพี่น้องขนมมุกใส่ยังวะนี่นขนมโบราณใส่ยังบ่าบ่ดโอแล้่ตาเตตตขมแกดูบาทใส่ยังใส่้ยานบ้าน

ขอบุนยุ่ย่ะพี่น้องจัดไปโอ้โหไว้โบไว้ตัวน่ะโหไว้เบาชื้นจุดหวัดกันเฮ้ยเอาม้อกตัวตกินเนาะพีตะกินเนาะตะกินขนาดเงืนเสียวเื่นเสียวพี่น้องเงืนเสียวบ้านคมกับบ้านกัเอบ้านนครเมืองสงขลาพี่น้องมามามจวด บุญบ้านเสียวมือนีนบุญบ้านเสียวก็เลยมาบัมาบ่ได้มันทูน้ำพี่น้องอ่ามันทูน้ำเอามทูน้ำเอาบัมาบ่ได้พี่น้องบมาบ่ได้มันทูน้ำเวยถ่ายแล้วถ่ายแล้วหินกันเบิดนี่นะเดี๋ยวเออ ยามันพีกฤกษิตอยู่เพลงเนี่ยามมันน้ำบได้เองินอยู่เนี่ยลองถ่ายลองเบิ่อหักเช้าลุ้งอยู่ดอกจุดจวด,จวดพี่น้องจวดโอเคมาฮอสสนีซีพีดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ยาดามาเด้อพี่น้องมันเป็นงานบุญเนาะมันเป็นงานบุญประเภณีลาวาเขาก็ต้องส,งสั่งสรค์กับหมู่เพื่อนเนาะสบายดีสบายดี